PI อาการคือไม่ติด หรือ รถน้ำมันเครื่องแห้งนะครับ เดี๋ยวดู ไอเสียรั่วชัดเจนเลย ดู ทำมาดิ มันมีปัญหา วาล์วเสียไม่รั่วแล้วนะครับผม วาล์วเสียไม่รั่วแล้วนะครับเดี๋ยวเช็ควาล์วดีอีกทีด้วยโอเค ติด วาล์วดีนะครับ อาการวาล์วรั่วนะครับสกูปปี้คันนี้ โอเคครับไม่รั่วนะครับใช้งานได้ ประกอบจัดไป ปลั๊กหัวเทียนมาได้เลย อ๋อปลั๊กหัวเทียนต้องต่อไหมผมตอดดีกว่า